สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีกุมนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีกุม เดอะสตาร์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินเรียบร้อย งานก่อนนะคะ ในเดือนนี้งานของคุณ อืม ไปได้ด้วยดีค่ะ ปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามานั้น คุณสามารถเคลียร์และแก้ไขมันได้ งานทุกอย่างมีเรื่องมีราวหมดละค่ะ เรื่องราวตรงนี้คือ เอ่อ เรื่องของงานนะคะ ไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับลูกค้าเอ่ย เพื่อนร่วมงานเอ่ย หัวหน้างานเอ่ย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ มันมีสตอรี่ของมันแหละ บางคนทำงานโรงงานก็อุปกรณ์เครื่องมือ อืม บางคน อ่า ทำงานเอกสารก็จะมีพวกแล็ปท็อป ใช่ไหม มันพังมันเสียหรือเปล่า ก็เอาไปซ่อม เครื่องจักร อ่า ที่เราทำงานด้วยนั้น มัน อ่า ดูท่าทางแล้วมันจะพัง มันจะเสีย อย่าเอามือไปจับ ให้แจ้งฝ่ายที่เขามาดูแล ให้มาจัดการ ระวังตรงนี้ด้วยนะคะแต่โอเคมีเกณฑ์รอดนะคะ อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ไพ่มันขึ้นมา <laughs> ถึงจะทำงานเก่งแค่ไหน อุปกรณ์ตรงนั้นตรงนี้ เครื่องมือตรงนั้นตรงนี้ เราใช้จนชำนาญมากแค่ไหน เมื่อมันมีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม ควรจะเรียกฝ่ายเทคนิคเชียลมาดูแลนะคะ อืม ส่วนอื่นล่ะงานอย่างอื่นล่ะโอเคหมดค่ะนะคะ รู้สึกว่าดวงในเรื่องงานในในเดือนกุมภาพันธ์นี้ทุกราศีรู้สึกจะดีมากเลย ตัวจบของคุณเป็นเดอะซันนะคะ ไพ่มหาโชคมหาเฮง ทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกจะเข้าข้างคุณหมดเลย ในเรื่องงานนะคะ ส่งผลแน่นอนต่อเรื่องของการเงิน ซึ่งจะดีมากๆ ตัวคุณเองก็พอใจมากกับเงินที่เข้ามารายรับที่เข้ามาถือว่าเยอะ แต่ก็ออกไปเยอะ <laughs> ช้อปปิ้งเยอะ ซะงั้น ก็ต้องประหยัดกันหน่อย ก็ต้องแบ่งแยกเงินออกมา เป็นเงินทุนสำรองชีวิตเอาไว้ใช้ในยามที่คับขัน นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นในปี หกห้า นี้ สักอย่างหนึ่ง มันมีอะไรไม่ดีไม่ดี มันมีโจทย์ยากๆเข้ามา ให้เราได้แก้ไข นะคะ ทุกคนล่ะค่ะ ในในโลกใบนี้เอาไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียว นะคะ รวมถึงชาวราศีกุมด้วย สรุปการงานของคุณในเดือนนี้คุณผ่านโลดค่ะ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ เพิ่มเอ่อความจริงจังอะไรต่างๆก็ลดลงมาหน่อย ลดความจริงจังลงหน่อย นะคะ เอามันพอดีพองาม ส่วนเรื่องการเงินเดือนนี้ก็ผ่านโลดเหมือนกันเยอะ ได้เงินมาเยอะ นะ <laughs> อย่างที่บอกไปนะคะ อย่าลืมแบ่งเก็บนะคะ นะ ใช้จ่ายซื้อรุ่ยซื้อร่ายอ่ะ ซื้อนั่นซื้อนี่กับตัวเองอ่ะ มันหมดไปกับจุกจิกจุกจิกไม่ใช่เรื่องไม่เป็นชิ้นเป็นอันน่ะ เนาะ อืม ต่อไปเรื่องสุขภาพ ดูดีโอเคหมดทั้งหมดทั้งมวล คุณมีเกณฑ์ติดเชื้อโควิดนะคะ ไม่ฟังดูไม่ดีเลย ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีกุม เดี๋ยวจะเอาเชื้อเข้าบ้านอีกยุ่งอีกติดพ่อติดแม่ ติดปู่ย่าตาทวดที่เราอยู่ในครอบครัวเดียวกันอีกยุ่งไปกันใหญ่เลย นะคะ ระวังการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ในการทำงานด้วยนะคะ ถ้าหากมันพังมันเสียอะไรให้แจ้งหน่วยเทคนิค อย่าได้อย่า ไปทำเลย อย่าไปแตะมันเลยซะด้วยซ้ำ เพราะว่าคุณอาจจะ โดนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเครื่องจักรค่ะ แล้วก็ทำให้คุณต้องเข้าโรงพยาบาลเลย เย็บเลย นะ เตือนแรงไว้ก่อน ไพ่มันขึ้นมาแรง แรงทั้งด้านลบด้านบวก นะคะ มีเกณฑ์หายขาดมีนะคะ มีเกณฑ์การรอดพ้นไหมมีค่ะ นะเรื่องสุขภาพนะ ต่อไปเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้อืม ถ้าหากคุณคิดว่าคุณควรจะมีแฟนแล้วก็คงจะเลี่ยงไม่ได้ หลบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่มีเวลาคิดนาน ไม่มีเวลาคิดนาน เข้ามาจีบเรามาขอเราเป็นแฟน ก็คงต้องลองกันสักตั้งหนึ่ง ไม่มีเวลาคิดนานนะคะ ถ้าคิดนานแล้วไปค่ะ มันดีไหมในเดือนนี้ สำหรับการที่เราจะมีแฟน ดีค่ะ เพราะตัวจบเป็นเดอะซันมันดีหมดแหละ แต่การได้ไพ่หนึ่งดาบมานะคะ มันหมายถึงการที่เราต้องมา อันนั้นนี่อันนี้อันนั้นนี่อันนี้หน่อยก็มาทะเลาะกัน จุกจิกจุกจิกทะเลาะกัน นิดนิดหน่อยหน่อยก็จะมาเป็นทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ลงรอยกันสักทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ถึงขั้นต้องเลิกกันก็เหมือนกับว่าอ่า มันมีบางอย่างที่ยังไม่ลงล็อกกันแค่นั้นเอง นะคะส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วในเดือนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติสุขดีอยู่ นะคะแต่การที่เรา ใช้เสียงที่ดังตะโกนตะคอกใส่แล้วเหมือนกับว่าเรายังพูดไม่จบเลยแล้วก็ อีกฝ่ายหนึ่งก็สรุปมาแล้วทะเลาะกันเลยอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่จบเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาตีความไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันไป ก็ ไม่เลิกนะคะไม่เลิกแต่ก็เคลียร์ได้ พูดให้เข้าใจได้ว่าเออเมื่อกี้เราไม่ได้หมายถึงอย่างนี้นะเราหมายถึงอีกอย่างนึง แต่เสียงมันดังมันเลยเหมือนชวนทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ก็สามารถที่จะเคลียร์ได้นะคะอืมเนี่ยนะคนมีคู่ ประมาณนี้อืม คือคือ การงานการเงินของเรามันดีมันต้องมีเรื่องมาให้เราอ่า ปวดหัวบ้างเป็นธรรมดาแต่เดือนนี้คุณก็ดูจริงจังดู ตั้งใจมากเกินไป นะคะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องอ่าตรงนี้ก็อ่าลดความจริงจังลดความอ่า หนักแน่นลงหน่อยนึง หารสองเลยแล้วกันจะได้แบบ ดูดีขึ้นมาหน่อยนึง ดูขรึมดูเคร่งอะค่ะในเดือนนี้ตัวคุณนะ นี่คือเรื่องที่จะตินะเรื่องที่จะเตือนคุณนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้เครื่องมืออุปกรณ์เครื่องจักรต่างๆในการทำงาน แล็ปท็อปก็ระวังไฟดูดเอ่อหรือระเบิดเลยอะ อย่างนั้นเลยอะนะคนที่นั่งพิมพ์งานหน้าจอคอมอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยนะ พ่อพ่อครัวแม่ครัวอะไรก็ระวังเรื่องเตากงเตาแก๊สอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นนะคะเพราะว่ามันดูรวมไหมคะ สรุปไม่ได้ <laughs> ถ้าดูเจาะเป็นอาชีพไปเลยเออก็ระบุไปได้หรือไพ่มันจะขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะไม่ขึ้นมาแบบนี้อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณมีเกณฑ์การติดเชื้อโควิด คุณรู้แล้วนะว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ใส่หน้ากากค่ะ สองชั้นไปเลยเดือนนี้ ชาวราศีกุมนะ คงจะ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 ไม่ไม่ อืม ถ้าหากคุณรอด จากเดือนนี้ไปเนี่ยคุณจะรู้ว่าคุณหวุดหวิดอย่างไรตรงไหนจุดไหน นะมันจะเป็นกระจุกไหมคะการระบาดเป็นกระจุกกระจุกไป นะ เปอร์เซ็นต์รอดมีไหมมีค่ะเปอร์เซ็นต์รอดคุณมีอยู่แล้ว แต่เปอร์เซ็นต์ติดมีไหมล่ะ มีสิคะก็แรงเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่ตัวคุณว่าจะ อ่า ปฏิบัติตัวอย่างไร ทุกคนรู้หมดแล้ว ทั่วโลกรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง นะคะ ไม่ต้องพูดมาก มันเป็น คือ คือมันเป็นนิสัยของเราไปแล้ว เนาะ อืม อ่ะ <laughs> นี่แหละเรื่องที่จะติคุณ นะคะ อย่างอื่นมันดีหมดอะ มันมีเรื่องสุขภาพมา แล้วก็เรื่องของคนมีคู่ที่ อ่า ใช้เสียงที่ อ่า พูดคุยกับแฟนแล้ว แฟนก็สรุปไปอีกอย่างหนึ่ง ทะเลาะกัน ก็แค่นั้น <laughs> ธรรมดาลิ้นกับฟันนะคะ ไม่เลิกไม่รากันนะคะ อ่ะ อีกอย่างที่ต้องติคุณ การทำมาหากินของคุณนั้นก็ถือว่าสุจริตใช้ได้ แล้วก็ขยันขันแข็งทำมาหากิน ใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ ได้เงินมาเยอะเลย ไปช้อปปิ้งซะหมดเลย นะ ก็เก็บบ้าง นะคะ เอาไว้ใช้ในยามคับขัน เป็นเงินทุนสำรองชีวิตเอาไว้ นะ เพราะนั้นเดือนนี้ก็เบาๆหน่อยแล้วกันการช้อปปิ้ง นะ นะ ไม่มีอะไรจะติคุณละ เพราะว่าหน้าไพ่นี้ดีจริงๆ เดี๋ยวคุณก็รู้ว่ามันโล่งโปร่งสบายอะ เป็นยังไง นะ อืม นะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ